ครับสวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จะพาทุกท่านนะครับมารับชม กิจกรรมประมงภูเขานะครับใน ตอนถัดจากตอนที่แล้วนะครับผมครับก็สำหรับตอนนี้นะครับก็เราก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูว่า ภายหลังจากที่นะครับชุมชนหรือว่าเกษตรกรนะครับเขามีการสร้างแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปลาชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับผมแต่สิ่งที่เขาจะได้นะครับที่เขาจะได้หลังจากที่มันเกิดวังปลา ครับก็คือลูกพันธุ์ปลานะครับแล้วก็ แหล่งอาหารโปรตีนนะครับของชุมชนในลำดับถัดมานะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมดีกว่านะครับมาชมว่า รูปแบบการ จับลูกพันธุ์ปลาไปลงในบ่อนะครับว่าเกษตรกรเขาทำยังไงกันนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีมีองค์ประกอบมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับ จริงๆนะครับ เครื่องมือหลักๆเลยนะครับวัสดุอุปกรณ์ก็คือมีสวิงนะครับสวิงอันหนึ่งนะครับแล้วก็กระสอบนะครับกระสอบปุ๋ยแล้วนี่นะครับกระสอบปุ๋ยใส่นาข้าวเราเลยครับแล้วก็ ถุงนะครับถุงสำหรับแพ็คปลา1ถุงนะครับถ้าท่านเห็น น้องคนกลางนะครับที่สะพายกระสอบอยู่นะครับข้างในจะเป็นถุงนะครับถุงที่ใส่น้ำแล้วก็ใส่ไว้สำหรับใส่ลูกพันธุ์ปลานะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าพฤติกรรมของสัตว์น้ำนะครับของสัตว์นะครับผมมองว่าของสัตว์น้ำเกือบทุกชนิดเลยนะครับทุกชนิดนะครับก็ว่าได้นะฮะเขาจะชอบออกหากินนะครับออกหากินในช่วง กลางคืนนะครับก็คือหลังจากที่มันมืดหมดมืดประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับปลาก็จะเริ่มออกนะครับ ข้อดีของปลาที่อยู่ในพื้นที่ป่าต้นน้ำนะครับ ของชุมชนเขานะครับ กลางคืนเนี่ยท่านเอาสวิงไปตักเลยครับท่านไม่ต้องไปใช้อุปกรณ์ใช้อวนใช้อะไรที่มันยุ่งยากนะครับ ท่านเอาสวิงนี่นะครับ ปลาเนี่ยเขาก็จะอยู่นิ่งๆกลางคืนเนี่ยพอมันโดนไฟนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มปลาเลียหินนะครับเป็นปลามันนะครับ ท่านเอาสวิงไปตักเลยครับท่านเอาสวิงไปตักแล้วก็เอามาใส่ในถุงนะครับถุงที่ผมที่น้องเขาสะพายเมื่อกี้นะครับที่แบกใส่กระสอบแล้วก็ด้านในแต่ว่าด้านในมันเป็นถุงแพ็คปลาอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งถุงนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำอาจจะสักชั่วโมงครั้งนะครับชั่วโมงหนึ่งครั้งนะครับ ลูกปลามันก็จะออกมาครับทั้งปลา เลียหินหรือที่เราเรียกกันว่าปลามันนะครับปลามันปลาเวียนปลาพลวงหิน นะครับปลาแก้มช้ำนะครับปลากา และก็อีกหลายชนิดนะครับที่เรา สำรวจเจอนะครับที่มันอยู่ใต้กับแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลาของชุมชนเขานะครับซึ่งเป็นจุดที่ เกษตรกรเขาสามารถที่จะหาปลาไปรับประทานได้นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกษตรกรของจังหวัดน่านส่วนใหญ่นะครับเขาจะหาปลานะครับเพื่อการยั้งชีพนะครับส่วนใหญ่คือไม่มีการหรอกครับที่จะเอาปลาแล้วก็เอาไปขายนะครับพบน้อยมากนะครับจริงๆครับส่วนใหญ่ก็คือเอาไปแค่ 4-5 ตัวกะว่าพอกินแล้วก็กลับกันนะครับ อันนี้ขอชื่นชมครับชื่นชมของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับผม อันนี้เราก็เข้ามานะครับเราเข้ามาประมาณ ทุ่มครึ่งนะครับเวลาทุ่มครึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาดูปลานะครับเราใช้วิธีการคือนะครับ ในพื้นที่นะครับในระยะทางประมาณ ประมาณ3 คูณ 5 เมตรนะครับประมาณนี้เราจะอยู่ตรงจุดนี้ไม่ได้ออกไปไหนไกลครับเพื่อดูว่า ในพื้นที่ขนาดเล็กๆเนี้ยปรากฏว่ามันมีลูกปลานะครับ ซึ่งตักอยู่เกือบชั่วโมงกว่านะครับเดี๋ยวมันก็ออกมานะครับคือปลาพวกปลาต้นน้ำส่วนใหญ่นะครับมันจะอยู่ใต้นะครับใต้ตัวโพรงหินนะครับเป็นรูในหินขนาดพอดีกับลำตัวเขานะครับซึ่งแต่ละตัวเขาก็จะหารูที่เขาอยู่ไอ้รูตัวนี้แหละครับที่เวลาน้ำป่ามาเนี่ยปลาเขาก็จะหลบเข้าไปข้างในรูนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำป่าหรือว่าเป็นศัตรูที่มันอาจจะมาทำอันตรายเขานะครับเขาก็จะหลบเข้าไปในรูนะครับถ้าเราจะจับเขาเราก็ต้องรอให้เขาออกมาจากรูก่อนนะครับ อันนี้อ่างน้ำเล็กนิดเดียวนะครับผมแต่ว่ามีลูกพันธุ์ปลาเนี่ยผมมองว่า ถ้าเกษตรกรขยันมาหาอย่างนี้นะครับสักพื้นระยะทางสักประมาณ ไม่เกินสัก30 เมตรเนี่ยเพียงพอครับเพียงพอสำหรับบ่อหนึ่งบ่อนะครับที่จะใช้ในการขุนเลี้ยงพันธุ์ปลาให้มันมีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับผม สิ่งที่เราเจอครับก็มีพวกปลากั้งนะครับปลากั้งก็เจอเยอะมากนะครับพวกปลากั้งแล้วที่สำคัญคือ พวกปลาต้นน้ำนะครับเวลาเขาได้อยู่ในสภาวะแวดล้อมนะครับคืออยู่ในน้ำนะครับที่เป็นน้ำของเขาจริงๆนะครับ สิ่งที่มันเห็นคือเขาจะปรากฏสีนะครับสีออกมาสีที่เป็นธรรมชาติของเขาจริงๆนะครับ สวยงามจริงๆครับผมมองว่ามันเป็นสัตว์สวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับมีหลากหลายสีครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มพวกปลาพลวงหินนะครับปลาพลวงก็มีนะครับปลาเวียนก็มีนะครับซึ่งเขาก็จะอยู่ในรูนะครับข้างด้านในมันก็จะเป็นโพรงเป็นโพรงถามว่าโพรงนี้มันมาจากไหนครับโพรงนี้มันเป็นโพรงที่พ่อแม่พันธุ์ปลาครับที่ผมเคยเล่าในคลิปที่ผ่านมานะครับ ว่าเขาเข้าไปผสมพันธุ์วางไข่นะครับแล้วก็ฉีดไข่ไว้ในโพรงนะครับพอลูกมันออกมานะครับทีนี้ไอ้ตัวโพรงเนี่ยเราไม่รู้ครับว่ามันด้านในมันลึกมันกว้างขนาดไหนครับเพราะว่ามันเป็นก้อนหินขนาด ค่อนข้างใจใหญ่นะครับ 3-4 ก้อนมันประกบกันอยู่นะครับแล้วก็มันก็จะมีช่องว่างอยู่อันนี้แหละครับที่ผมบอกว่า ไอ้ปลาพลวงอ่ะชาวบ้านเขาเรียกว่าปลาโพรงโพรงหินนะครับที่ มันใช้ในการหลบซ่อนแล้วก็ใช้ ทั้งเป็นพูดง่ายคือเป็นที่อยู่อาศัยเป็นบ้านของปลานะครับที่ให้เขามีชีวิตอยู่นะครับ ซึ่งป่าต้นน้ำที่ผมบอกข้อดีก็คือว่ามันมีน้ำนะครับน้ำที่มันซึมออกมาตลอด จากตัวชั้นดินนะครับซึ่งตัวป่าไม้นี่แหละครับที่จะเป็นตัวชะลอการไหลของน้ำนะครับ โดยคุณภาพน้ำนะครับที่เราไปทำการตรวจวัดนะครับปรากฏว่าน้ำในพื้นที่ป่าต้นน้ำนะครับที่เราเห็นใสๆนี่คือ มันมี pH นะครับบางครั้งก็วัดเจอที่ประมาณ 3.5 นะครับถึง 4.5 นะครับบางจุดนะครับในบางจุดคือถ้ามันอยู่ บนเนี่ยก็คือบนติดกับป่าต้นน้ำนะครับมันก็มี pH น้ำค่อนข้างจะเป็นกรดนิดนึงนะครับ เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับที่เราจะมาพัฒนาการเลี้ยงปลาต้นน้ำในอนาคตต่อไปนะครับอันนี้ก็คือปลากั้งนะครับ ปลากั้งนี่เจอเยอะมากเลยนะครับปลากั้งเนี่ยคือ มันแพร่พันธุ์ไวนะครับและออกลูกไวแต่ว่าปริมาณเนื้อมันน้อยนะครับน้อยกว่าปลาช่อนนะครับซึ่งใหญ่สุดเต็มที่ก็ ขนาดนี้นะครับประมาณเคยเจอใหญ่สุดก็ประมาณ300กรัมครับก็คือยังไม่เคยเจอที่ใหญ่กว่านี้นะครับหรืออาจจะมีใหญ่กว่านี้นะครับเพียงแต่ว่าพ่อแม่พันธุ์เขาอาจจะไปอยู่ในพื้นที่ป่าแหล่งอนุรักษ์นะครับอันนี้ก็สีสันนะครับค่อนข้างจะสวยมากนะครับมีหลากสีครับมีฟ้าฟ้าก็มีนะครับมีแดงนะครับ หลายพันธุ์นะครับอันนี้เราก็มาสำรวจนะครับเพื่อที่จะดูความ สมบูรณ์ของทรัพยากรประมงนะครับในใต้พื้นที่แหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลาของ ชุมชนเขานะครับ ชุมชนเขาก็พาดูนะครับพาดูซึ่งจุดนี้ก็คือ เป็นจุดที่เกษตรกรสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ได้นะครับคือมาจับปลาไปปรุงอาหารได้นะครับแต่จับปลาครับคือยังไงก็ต้องจับกลางคืนนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในพื้นที่ป่านะครับคือ มันมีความหลากหลายนะครับของตัว ทรัพยากรสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำก็ดีนะครับกบก็มีครับพวกกบภูเขากบจุกกบตาแดงนะครับ แล้วก็เขียดแลวไอ้พวกนี้ก็มีอยู่นะครับปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเหมือนที่ผมบอกนะครับเขาก็จะมีบ้านของเขาอยู่คืออยู่ในโพรงหินนะครับเวลาได้ยินเสียงคนนะครับเขาก็จะหลบเข้าไปอยู่นะครับ ความหลากหลายตัวนี้แหละครับคือบางครั้งการเข้าป่ามาอย่างสมัยก่อนนะผมย้อนไปนะครับถ้าย้อนไปอีกสัก50ปีหรือ40ปีอะไรเงี้ยครับ ผมเชื่อว่านะครับว่ามันยังคงมีสัตว์ป่าอยู่เยอะนะครับในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับซึ่งถ้าท่านออกมานะครับออกมา หาปลากลางคืนคนเดียวอย่างเงี้ยครับคืออันตรายมากเพราะว่าผมเท่าที่ผมดูเกษตรกรเขาเวลาเขา หา ก้มหาปลาเนี่ยคือเขาจะไม่ได้สนใจอะไรรอบข้างนะครับก็คือ ตาจะจ้องอยู่แต่ในน้ำนะครับก้มไปเรื่อยครับซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันมีความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงอาจจะสมมุตินะครับว่ามีพวกเสือโคร่งอะไรเงี้ย นั่งอยู่พูดง่ายมันมานอนรออยู่คุณก็มองไม่เห็นหรอกครับ นะครับถึงเนี้ยมันก็โดดหรือว่าพวกหมีควายตัวใหญ่ๆแต่ปัจจุบันหมีควายในพื้นที่นี้ก็มีนะครับผมก็ตัวค่อนข้างใหญ่ซึ่งถามว่า เขาเสี่ยงนะครับเสี่ยงกว่าจะได้ตัวปลาสัก10หรือ20ตัวมา ลงในบ่อเลี้ยงไปอีก 2-3 ปีเนี่ยเขาต้องเสี่ยงนะครับเสี่ยงอันตรายเข้าไปหาลูกพันธุ์ปลาช่วงกลางค่ำกลางคืนนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นพื้นที่อยู่ติดกับชุมชนนะครับแต่อย่าลืมว่า พื้นที่นี้นะครับส่วนใหญ่มันจังหวัดน่านมันเป็นเขตอุทยานค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งมันมีสัตว์ป่าอยู่แล้วนะครับ ผมเลยนะครับตอนนี้เราเข้าไปก็พยายามให้เด็กเขา ส่องไฟดูรอบๆนะครับซึ่ง เราเองก็ไม่ได้ประมาทนะครับนอกจากสัตว์ป่าแล้วมันอาจจะมีงูนะครับพวกงู ต่างๆแล้วแต่นะครับที่มันเข้ามาอยู่ในพื้นที่ป่านะครับแล้วที่สำคัญน่านเป็นเมืองเก่าด้วยนะครับ พื้นที่แต่ละพื้นที่เราไปส่วนใหญ่ก็คือเป็นเมืองเก่านะครับซึ่ง มันอาจจะมีบางอย่างที่เราเองก็มองไม่เห็นนะครับอันนี้ก็คือ มีความจำเป็นนะครับที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าท่านจะเข้าไปนอนในป่าในอะไรช่วงค่ำกลางคืนนะครับ ผมเคยเห็นนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาปักแคมป์นะครับแล้วก็นอนกันในป่านะครับบอกตรงๆเลยนะครับ มีความอันตรายค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งเราเองก็ไม่รู้นะครับว่าสัตว์ป่าพอมันได้กลิ่นพวก หมูย่างหรือพวกกลิ่นข้าวกลิ่นอะไรแล้วแต่ครับมันอาจจะมาหาเราได้ตลอดเวลานะครับซึ่งอันเนี้ย กันไว้ดีกว่านะครับในจังหวัดน่านคือมันยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์ป่าอยู่นะครับในหลายพื้นที่นะครับถามว่า เรารู้ได้ยังไงครับเราก็ดูจาก เขต ในรอบชายแดนเมืองลาวชายแดนของจังหวัดน่านครับซึ่งเป็นประเทศลาวนะครับ เขาเองก็ยังได้สัตว์ป่านะครับซึ่งสัตว์ป่ามาจำหน่ายตามริมทางอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะพาไปดูนะครับในพื้นที่ ประเทศลาวเขานะครับว่ามีสัตว์ป่าอยู่ซึ่งถามว่า มันแตกต่างจาก ของจังหวัดน่านไหมมันก็ใกล้เคียงกันนะครับเลยฝากเตือนนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาในช่วง ฤดูการท่องเที่ยวนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับบางทีผมก็ขับรถผ่านมาเห็นจอดกางเต็นท์กัน ในกลางป่าเงี้ยครับซึ่งโอเคครับเราอาจจะ มองว่าป่ามันคือธรรมชาตินะครับแต่จริงๆธรรมชาติมันก็มีหลากหลายนะครับที่มันอยู่ในธรรมชาตินะครับผม ครับก็เราก็จะใช้เวลาในการสำรวจปลานะครับก็คือในพื้นที่ แอ่งน้ำนะครับขนาด 3x3 ตารางเมตรนะครับ ก็มี เราได้ปลาร่วมๆเกือบๆ50ตัวนะครับแล้วหนึ่งในนั้นก็มีปลาไข่ด้วยครับพอมันพร้อมที่จะไข่อยู่แล้วครับ ครับเห็นไหมครับความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ป่าต้นน้ำนะครับ เจอหลายชนิดครับอย่างพวกกลุ่มปลาพลวงหินเนี่ยเจอ ร่วมๆ30ตัวเลยนะครับแค่พื้นที่ 3x3 ตารางเมตรนะครับ30ตัวเนี่ยปกติถ้าเขาขายกันนะครับก็อยู่ที่ประมาณตัวละ5บาทนะครับก็ ผมมองว่าเฮ้ยชั่วโมงหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะหาเงินได้เกือบๆ 2,000 บาทนะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ คุ้มนะครับถ้าเกิดเรามีการอนุรักษ์วังปลาไว้นะครับให้มันมี พ่อแม่พันธุ์ปลาแล้วก็ทยอยไข่ออกมานะครับ ซึ่งผมมองว่ารูปแบบ หรือว่าต้นแบบของการทำประมงภูเขาของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับเราควรจะอิงตามตัวทรัพยากรและก็สภาพภูมิประเทศเป็นสำคัญนะครับซึ่งถ้าเราไปใช้องค์ความรู้นะครับหรือว่า แนวคิดของการเลี้ยงปลาของ เกษตรกรในพื้นที่ภาคกลางนะครับเอามาประยุกต์ใช้ ผมมองว่าอาจจะไม่มีจุดเด่นนะครับอาจจะไม่มีจุดเด่น เท่ากับ เราลองมา ทำการประมงในรูปแบบของ ประมงภูเขานะครับซึ่งรูปแบบตัวนี้มันยังไม่มีใครคิดค้นนะครับว่าอะไรคือ condition ที่เหมาะสมนะครับสำหรับการพัฒนากิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับประมงภูเขานะครับซึ่งพวกผมเองก็ณปัจจุบันก็พยายามที่จะสำรวจนะครับสำรวจถึงปริมาณทรัพยากรน้ำนะครับแล้วก็เรื่องของทรัพยากรปลานะครับรวมทั้งพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับที่ ต้องการเกี่ยวกับความต้องการของ การบริโภคสัตว์น้ำนะครับในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับเพื่อที่จะ ทดสอบทดลองนะครับอย่างน้อยก็คือหา condition นะครับในการ เลี้ยงปลาต้นน้ำนะครับว่า เราจะทำยังไงครับว่าให้มัน มีความยั่งยืนมากกว่าครับผมใช้คำว่าความยั่งยืนคือ เหมือนที่ชาวบ้านเขาพยายามทำนะครับเขาเองเขาก็ ทำในรูปแบบของ ความรู้ที่เขามีอยู่ครับคือการ รักษาวังปลาไว้ครับกำหนดเขตวังปลานะครับโดยที่ห้ามสมาชิกของชุมชนเนี่ยเข้าไปใช้ประโยชน์โดยเด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับก็คือห้ามเด็ดขาดเลยนะครับซึ่งสุดท้ายครับพอ บางจุดนะครับก็คือสามารถที่จะเปิดเป็นการท่องเที่ยวนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นแถว บ้านหาดผขนบ้านศพยาวนะครับ พื้นที่ดังกล่าวก็ปัจจุบันก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับใช้ประโยชน์จากทรัพยากรประมงนะครับในการเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับโดยใช้กลุ่มปลาปีกแดงนะครับที่เขาได้อนุรักษ์ไว้นะครับ มาเป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้าไปเยี่ยมชมพื้นที่นะครับแล้วก็เกษตรกรก็จำหน่ายอาหารนะครับส้มตำไก่ย่างนะครับ รวมทั้งอาหารอื่นๆอีกนะครับซึ่ง ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะครับซึ่งถ้ามันสามารถที่จะ ขยายองค์ความรู้เหล่านี้ไปยังเกษตรกรในพื้นที่ป่าต้นน้ำนะครับเขาเองก็ อาจจะมีวังปลาเวียนนะครับ ซึ่งวังปลาเวียนให้คนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับเป็นแพเล็กๆหรือว่าอาจจะเป็นเรือยางที่พายไปดูวังปลาในพื้นที่ก็ได้ครับก็คือมันก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรเขามีอาชีพเสริมได้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับที่ได้ สนับสนุนกิจกรรมการดำเนินงานครั้งนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
นี่ตัวนึง เนี่ยอยู่เนี่ย เนี่ยท็อปเนี่ย
ตัวใหญ่นะ
นี่ท็อปดูนี่
ครับรอให้ตัวสโลว์เองนะ
ปลาปุงสองตัวละ
คุณให้ปิดบนนี้เห็นเนาะ
นี่โอ้ปลากั้ง
ของพ่อดิ
เอาปรับปรุงกันอาจารย์ปรับปรุง
โอ้บานนั่น
ตับใส่ตับใส่เลย
นี่ปีปรับปรุงนี้นะ
นี่ตัวนึง โอ้มันแอบตามหินเนาะ
แบน
โอ้เมื่อกี้อย่างไรเฮ้ย
นั่นน่ะเฮาโทษแล้วมันจะตื่นไหมอาจารย์
หนึ่งตัว
มันจะตื่นขึ้นมามันจะเข้าหูด้วยนะ เดี๋ยวก็ปล่อยปืดไป
แต่เดี๋ยวผมขึ้น
ตัวใหญ่ๆหายหมดอาจารย์เนาะ
ที่อยู่ใต้ก้อนหินก็เยอะนะ โดดเข้าก้อนหิน
เอ้ยตัวใหญ่อยู่
ไป
นี่
ประมาณเนาะ
ปุ้งกับปุ้ง
นี่
โอเคแล้ว พี่น้องประมาณเนาะตัวใหญ่นี่
หันละละหันละหันละ หันก่อนกล้องหันก่อน
หันน่ะเอาเลย
ตบอย่าไปส่งไฟตัดหน้าเดี๋ยวให้มัน
เป็นได้ละ
นี่เป็นคนเห็นน้อยนี่นั่นน่ะนั่นน่ะนี่ปลาสวิงมาใจ
ตั้งเยอะนะ
เยอะมือเลยการปลาตั้งโซโล่เลย วิ ไหนอ่ะ เรียบร้อยสุดยอด
ความนิ่งได้นะอาจารย์เนาะ
โอเคบีไปเลย
อาจารย์ เนี่ยถ้าปรับปรุงตัวนี้
นึกนี่ นี่ก้อนหินนี่พี่
ปรับตั้ง
เรียบร้อยเอาการ โอ้โหเนาะ
ตอนผมนั่งอยู่ปะอย่างนั้นก็จะยื่นเข้าไป
โอ้เด่น ไม่ถึง5 นาที เป็นปันเลยเฮ้ย
<laughs> ล็อกกล้องไม่ได้หรอกการไม่ถึง5
เฮ้ย
นาทีอะ
ประมาณนี้นี่
โอ้ลูกผี
โอ้ คนมัน
คือคนมา ปั๊บหากิน
ตอบ ไม่ถึง5 นาทีมาหาวิดีโอได้ไป10 นาที
ไปครับ โอ้ยใครเนี่ย ดูตามเขาลง
โอ้โห
เข้าไปฝั่งนู้น มันจะชอบออกดึกๆนะ
ส่องตัวเก่งฮะ